สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้เราจะเมื่อคืนฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเลย กบร้อง เต็มทุ่งเลยครับแต่ว่าไปส่องไฟดูเฉยๆแต่ไม่จับ ปล่อยให้มันขยายพันธุ์ไปก่อน เป็น10คู่ทั้งกบทั้งเขียดนะครับไข่เต็มเลยครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูนะครับ ตกแบบทั้งคืนแต่ว่าไม่ตกไม่หนักมากครับคือตกแบบลินๆแหละ ตกไม่มีพายุนะครับก็นอนฟังเสียงกบร้องสบายเลย หลับ เสียงกบเสียงอึ่งร้องกล่อมนะให้มันร้องไป เสียงกบร้องก็ให้มันร้องไปดิเราไปอ่อยมันให้มันหยุดร้องได้ยังไงล่ะ ว่าพอมึงอัน กบมันฮ้องเต็มทุ่งไหม อึ่งมันก็ฮ้องเต็ม แม่เมียน่ะปลุกผัว ผัวเลยบอกมันฮ้องไปแล้วกู สิไปเฮ็ดจังไดให้มันกูสิอ่อยมันหยุดฮ้องได้จังไดวะก็มันฮ้องเป็นตัวแม่ กูสิเฮ็ดจังไดสิไปอ่อยมันให้มันหยุดได้ ผู้เมียก็บอกอยากกบมันฮ้องให้ผัวลุกไปจับกบมากินนี่นะ ผัวก็เลยสูนว่าฮ้องก็ฮ้องแต่แม่กูจะไปอ่อยมันจังไดล่ะ ไปดูกันครับผม
ทำนาข้าวแบบหยอดเมล็ดนะครับ ก็เป็นแถวสวยดีครับ ลดขั้นตอนในการ ทำครับ ไม่ต้องหว่านกล้าไม่ต้อง ถอนกล้าไม่ต้องดำนะครับ ก็คือหยอดเมล็ด พอเมล็ดขึ้นเสร็จแล้วเราก็ปล่อยไปเลยครับรอน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็ขึ้น สำคัญที่เครื่องหยอดมันจะปัจจุบันเครื่องหยอดก็ผลิตมาดีนะครับ ผลิตมามาตรฐานดีนะครับ อาจจะไม่ 100% เหมือนดำแต่ว่าก็ทิ้งระยะห่างได้ สวยงามทีเดียวนะครับ พอใจในระดับหนึ่งครับ 90% ครับผม วัชพืชไม่ต้องกลัวครับ2 เดือนครึ่งตัด ใบข้าว โปะหญ้าใบข้าวก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยครับ ไปดู
บรรยากาศแบบนี้ต้องร้องเพลง ต้นฉบับเจ้าของเพลงไม่รู้ใครนะแต่ขออนุญาต เอามาร้องใส่
โอ้ เพื่อนๆครับเพื่อนๆมาดูนะครับไข่
บรรยากาศซะหน่อยครับ
กบครับ
อย่างเขาเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ กบมันก็ร้องงำงำ
เห็นไหม
ระงมไปทั่
<coughs> ขยายให้ดู
วท้องนา
กบฝนตกเมื่อคืนนะครับกบไข่เต็มเลย
ฝนตกที่ไร
เพียบเลยครับเพียบเลย
คิดถึงขวัญใจของข้า แม่ดอกสโนบ้านนา
ลูกหอยก็ออกด้วยครับเนี่ยลูกหอย
คิดถึงแก้วตาจนร้องไห้
กบหมูนี่เรียกไข่กบ ไม่ใช่เขียดนะกบเลยนี่
อบ อบ เอาแค่นี้ก็แล้วกันครับพอไม่เอาเยอะครับผมเดี๋ยวมันจะเสียบรรยากาศครับสวัสดีครับ
โอ้หอยปังครับหอยปัง มีไม่เยอะปล่อยมันให้ทำพันธุ์ไปก่อน นี่ นะครับลูกหอยปังครับโอ้หอยปัง ปล่อยมัน มันไม่หลาย <coughs> ปู <laughs> ปูครับพี่น้องปู แต่ไม่กินเพราะว่าปูมัน เห็นปูไหมตัวผู้ครับ ปูตัวผู้ เพื่อนๆเคยเห็น ปูไหม <laughs> ใครไม่เคยเห็นปูมาดูเอาเด้อ อันนี้รุ่นกลางๆที่มันเพิ่ง